นี้นะคะเราจะเน้นด้วยกัน5อย่างด้วยกันนะคะคือเราจะต้องคงครองเป็นระดับหนึ่งเรื่องของโบรกเกอร์ประกันรถยนต์ก็คงจะต้องทำต่อนะคะ ทำเกี่ยวกับเรื่องของการ ใช้เทคโนโลยีในการช่วยทำให้เราเติบโตนะคะ synergy ของบริษัทในกลุ่มที่เรามีอยู่ทั้งหมดเนี่ย10 กว่าบริษัทนะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะเราเองคงจะต้อง ตัวไหนที่ทำได้ดีเราก็ทำต่อนะคะตัวสินเชื่อเนี่ยเราก็จะเน้นมาโฟกัสเรื่องสินเชื่อ เบี้ยประกันมากขึ้นนะคะพวกสินเชื่อจำนำทะเบียนซึ่ง เรามองแล้วว่าตลาดตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาของเราเราก็พักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ยังคงเรื่องของการลงทุนเรื่องของการตลาดการเงินไว้เนี่ยให้เน้นเป็นเรื่องสินเชื่อเรื่องของเบี้ยประกันภัยให้เป็นส่วนใหญ่นี่คือเป็นกลยุทธ์5ข้อหลักๆของ TQM ค่ะ
หรือโดยภาพรวมนะครับตัวธุรกิจ TQM เนี่ยนะครับเราเองเนี่ยมีนโยบายที่จะลดความเสี่ยงให้มากที่สุด นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเรือธงหรือตัวโบรกเกอร์เองนะครับที่มีความปลอดภัยสูงนะครับมีกำไรเฉลี่ย 20% มาทุกปีนะครับในการขยายธุรกิจหรือในการลงทุนเนี่ยก็จะเห็นว่าเราจะขยายธุรกิจไปในอุตสาหกรรมหรือในธุรกิจที่มันเกื้อกูลกันนะทั้ง3 pillar นะครับแล้วก็รวมถึงมีนโยบายในการเติบโตนะครับ ในตอนแรกๆนะครับเมื่อสัก10 กว่าปีแล้วเนี่ย โต10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเรื่องที่ ปกตินะครับแต่พอเรือมันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ยนะครับเราก็วางว่าการเติบโตที่มั่นคงนะครับสัก 5-10% เนี่ยเราคิดว่าเป็นตัวเลขที่น่าพอใจนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับในเรื่องของการเติบโตการลงทุนต่างๆนะครับก็จะมุ่งเน้นที่ธุรกิจเกี่ยวข้องที่เป็นธุรกิจที่ปลอดภัยมีความเสี่ยงต่ำ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ปีนี้ของเราน่าจะเน้นเรื่องงานที่นอกเหนือจะเติบโตจากของรถยนต์แล้วนะคะ Product อื่นๆที่เป็นการ non motor แล้วก็กลับมาเน้นมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้เนี่ย New S Curve ใหม่ของ TQM คือเราจะโฟกัสเรื่องของ ตัวประกันชีวิตซึ่งตอนนี้ตุ๊กก็มี CEO ของฝั่งประกันชีวิตนะเมื่อก่อนเนี่ยตุ๊กจะถือทั้งชีวิตและวินาศภัยแต่พอทำไปแล้วตุ๊กก็เห็นเลยโอ้ความชำนาญของตุ๊กน่าจะต้องไปเรื่องของวินาศภัยนะคะเพราะว่าโฟกัสเรื่องวินาศภัยแล้วก็หาคนที่เป็นมืออาชีพนะคะได้พิกฤตนะคะมาช่วยเป็น CEO ด้านฝั่งประกันชีวิตค่ะ